อยากเห็นอะไรใหม่ในวงการพิพิธภัณฑ์ช่วงนี้บ้าง
พิพิธภัณฑ์จะต้องเป็นทั้งแหล่งท่องเที่ยวบันเทิงนะครับแล้วก็ไปแล้วสนุกสนานด้วยดังนั้นพิพิธภัณฑ์ไทยเนี่ยผมอยากเห็นเป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีความทันสมัยให้ความรู้และดูสนุก
อันดับแรกกิจกรรมและองค์ความรู้ออนไลน์ต้องโฟกัสเรื่องนี้เลยเพราะว่าคนออกจากบ้านไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์ไม่ได้
พิพิธภัณฑ์จะต้องใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือในการสร้างความรู้และสื่อสารกับเด็กเยาวชนและประชาชนด้วยหรือทำในเรื่องของ พิพิธภัณฑ์เสมือนจริงก็ดี
อยากเห็นของแนวแรกมีในสยาม จัดแสดงให้เยอะๆเพราะหาดูยาก
แต่พิพิธภัณฑ์ประเภทหนึ่งที่ผมอยากให้มีมากๆเลยก็คือพิพิธภัณฑ์มนุษยวิทยาหรือชาติพันธุ์นะครับซึ่งประเทศไทยเราเนี่ย มีความหลากหลายในเรื่องของชาติพันธุ์และความหลากหลายทางวัฒนธรรมมาก
พิพิธภัณฑ์เป็นที่ปลอดภัยของคนไทย
อยากให้เด็กๆของเราเนี่ยนะคะตั้งแต่ชั้นประถมจนถึงมัธยมเนี่ยได้มีโอกาสมาพิพิธภัณฑ์ตั้งแต่ยังเล็กค่ะคือให้เป็นส่วนหนึ่งของการเรียนการสอนศิลปะ
อยากเห็นการปลูกฝังทั้งเด็กๆ แล้วก็วัยรุ่นแล้วก็ผู้ใหญ่ให้มีความสนุกสนานในการไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์กันมากขึ้นค่ะ
คนสามารถไปสนุกที่พิพิธภัณฑ์ได้ในทุกช่วงอายุวัย อยากให้ครอบครัวไปเดินพิพิธภัณฑ์แทนที่จะไปเดินห้างสรรพสินค้า
อยากให้พิพิธภัณฑ์เนี่ย เป็นอีกหนึ่ง สถานที่ที่เขานึกถึงในวันเสาร์อาทิตย์
อยากให้พิพิธภัณฑ์เนี่ยเข้าฟรีสำหรับเด็กครับผม เพื่อเป็นการส่งเสริมให้ผู้ใหญ่เนี่ยพาลูกๆไปเที่ยวหรือ
พิพิธภัณฑ์ทั่วประเทศเนี่ยไม่จำเป็นต้องเข้าฟรีก็ได้ แต่ว่า ขอให้บริการให้ดีก็พอค่ะ
อยากเห็นพิพิธภัณฑ์ที่สะอาดตาแล้วก็มีสวนสำหรับพักผ่อน
อยากให้คนไทยสนุกที่จะมาพิพิธภัณฑ์
สิ่งหนึ่งที่อยากให้เกิดขึ้นนะครับก็คือภาคเอกชนนั่นเองคือก็สามารถทำให้มันเป็นพื้นที่กึ่งๆ commercial หรือทำมาค้าขายทำธุรกิจร่วมด้วยกันไปด้วยได้เนี่ยก็จะทำให้ ประเทศไทยเราเหมือนมีแหล่งเรียนรู้เพิ่มขึ้นนะครับ
สะอาดตา ดูง่ายมีของหลากหลายและไม่ทิ้งความเป็นไทยครับ